อยู่กันในวันที่ หก แล้วนะคะกับน้ำ เอาละค่ะ โอ้ยอยากจะเล่นชิวๆจังเลยค่ะ แต่เราต้องไปทำภารกิจอะไรอีกหรือเปล่าคะเนี่ย เดี๋ยวดู quest ก่อนนะคะ ก็คือกลับไปที่มอนสตาร์ดโอเคค่ะ กลับไปบอกกับจีนนะคะ นี่คือเนื้อเรื่องนะคะอ๋อโอเคค่ะ เนื้อเรื่องของจีนจะยังทำต่อไม่ได้นะคะ จนกว่าเราจะ adventure rank level สิบค่ะ ดังนั้นแล้วอ่ะ เราเลยมีแค่ quest ของคายะเนี่ยแหละค่ะ เอาละค่ะ งั้นก็ไปช่วยคายะทำ quest กันค่ะ อ่าพี่คายะค่ะ พี่คายะ
This is bad.
แย่แล้วสิ เรื่องนี้
Such a hassle.
แย่แล้วสิตอนนี้แย่แล้วสิ
<sighs> What am I going to do?
ฉันจะทำยัง ไงดี
มีอะไรเหรอคะพี่คา ยะ
Oh, thank the thousand winds.
โอ้ ขอบคุณมากเลย โชคช่วยฉันเลยนะ
Your arrival must be the grace of the gods.
เนี่ย อาซาซาเธอมาได้จังหวะเวลาพอดีเลย
If I may ask,
จะเป็นไปได้ไหม ครับคือ
envoy sent by the Anemo god to save this mere mortal, could you spare a moment?
คือ ขอ เวลาหน่อยได้ไหมครับ
อี
Ew, cut it out.
นี่คิดอะไรอยู่หรือเปล่าคะเนี่ยเอาล่ะเกิดอะไรขึ้นคะ
I cannot let my peers hear about this.
ผมในตอน นี้นะครับนึกไม่ ออกเลยครับว่าจะทำ ยังไงดี
I cannot seek help from anyone else but you.
นอกจากต้องขอให้คุณ ช่วยจริงๆนะครับ
Please, let us move to somewhere more fit for such conversations.
เดี๋ยวเราย้ายไป ที่อื่นที่ว่าจะคุยกันหน่อยได้ไหมครับ
Let's talk in the courtyard, just outside headquarters.
คุยกันอยู่ที่นอก ลานนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ
What's with the sneakiness?
อะไรกันเนี่ยทำไมจะต้องลับลมคมในจังเลย อ๋อ อันเนี้ยจะเป็นเรื่องเนื้อเรื่องรองของคายะค่ะ ว้าว พี่คายะคะ โอ้โห บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ อย่าบอกนะคะ อย่าบอกนะคะจะสารภาพรักน้องอะค่ะ
ถ้าเป็นที่นี่แล้วก็ได้แล้วล่ะ
This place will do.
บอกเดี๋ยวนี้เลยนะคะมากันทำไมคะเนี่ย
Tell us what it's about already.
How should I begin?
จะให้ผมเริ่มยังไงล่ะครับ
Oh, right.
งั้น งั้นผมจะเล่าความ
Let me tell you a secret first.
ลับอย่างหนึ่งให้พวกคุณฟังนะครับ มันเป็นความลับของผมเอง
It's a secret of my past, and I confide in you
เมื่อครั้งอดีต แล้วผมขอให้คุณเก็บมันไว้เป็นความลับนะครับ
to keep it.
ไม่ต้องห่วง
Don't worry,
ไพมอนอ่ะ รูดซิปปากเก่งมากเลยล่ะ
Paimon's lips are sealed.
As a matter of fact,
อ่า จริงๆแล้วนะครับ
my grandfather was a pirate.
คุณปู่ของผมอ่ะคือโจรสลัดครับ
อาย
อะไรกันครับเนี่ย
Wait, why do you sound so blithe?
ทำไมทำท่าไม่เชื่อแบบนั้นล่ะครับ คิดว่าผมล้อ
Do you think I'm making it up?
เล่นหรือไงครับเนี่ย ดูที่ ตาของผมสิครับผมใส่
Look at my eye patch.
iPad อยู่นะเนี่ย
I inherited it from my grandfather, and this is solid proof that we are related by blood.
รู้ไหมครับ ว่า iPad ตัวนี้นะครับ เป็นสิ่งที่สืบทอดกันภายในตระกูลของพวกผมเท่านั้นครับ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ นึกว่าพี่เบียวอยู่คนเดียวซะอีกค่ะ โอเคค่ะ ตอบแบบแบบรักษาน้ำใจนะคะ โอ้ย โอ้ย น่าแปลกใจจังเลยค่ะ โอเค how surprise ค่ะ
Yesterday, I was glancing through the notes my grandfather left and stumbled upon records that spoke of a treasure.
เมื่อวานนี้นะ ครับผมได้ไปพบ กับ ข้อความ ที่คุณปู่ของผมได้ ทิ้งเอาไว้ แล้วก็ได้ระบุที่ตั้งของสมบัติด้วยครับ
สมบัติ
Treasure?
ที่ อยู่ของสมบัติ
According to his notes, the treasure is buried in the lost Arcadian ruins.
นั่นน่ะอยู่ที่ Lost Arcadian Ruin ครับผม
Treasure.
สมบัติ
แต่ผมก็พยายามควานหาด้วยตัว
But the location of the ruins is currently unknown.
เองแล้วครับแต่ผมก็หาที่ไหน ไม่เจอเลยล่ะครับ
I've tried searching for clues.
Treasure!
สมบัติ
Kaeya, what kind of treasure is it?
คายะ คายะเป็นเจ้าของสมบัติเหรอ
Gold?
เนี่ยแล้ว
Or better yet, gems?
มันเป็นอะไรอะทองคำหรือว่าอัญมณี
<laughs> แหม คือสมบัติ
Treasures that consist of nothing but gold and gems are
สมบัติมันไม่ใช่อะไรที่ดีอย่างนั้น หรอกครับผม ไม่ใช่แม้แต่ทองคำหรือว่าอัญมณี
third-rate treasures.
แต่มันคือดาบ
My grandfather's treasure
ของคุณปู่ของผมเอง
is a sword. A magic sword that grants the wielder unrivaled power.
ดาบเวทมนต์ที่สร้างขึ้นมาแล้วรวบรวมพลังเอาไว้
Oh, wow!
โอ้ว้าว
อันนี้เป็น
The sword was dropped from Celestia into the sea by a god.
คำกล่าวจากพวกบรรดาลูก เรือเขาพูดกัน นะครับ เขาบอกว่าดาบเล่ม นั้นน่ะเป็นดาบที่ปู่ของผมได้มาจากการไปสู้กับเซเลสทา
It was later salvaged by my grandfather's crew by pure coincidence.
ก็คือเป็นปีศาจแห่งท้องทะเลครับผม แล้วก็ได้ดาบเล่มนี้มา
The moment he gripped the sword,
ดาบเล่ม นี้นะครับเมื่อคุณปู่ของผมกวัดแกว่งนะครับมันก็จะเกิดเสียงคำราม
thunder roared, billows howled, and the clear skies were suddenly swallowed by raging winds.
มี ลมสนั่น ฟ้าหวั่นไหว และที่สำคัญสามารถแหวกอากาศได้เลยล่ะครับ แล้วด้วยดาบ
With the might of the magic sword,
เวทมนต์เล่มนั้นเองทำให้คุณปู่ของ
my grandfather went on to defeat a hydra, a silver-haired banshee, a wicked abyss dragon.
ผมเนี่ยสามารถจัดการไฮด ราได้ จัดการ บรรดาพวกแบน ชีได้แล้วก็จัดการมังกรแห่งอบิสวิเคนได้อีกต่างหากครับ แต่ว่าผู้ที่ครอบ
But
ครองดาบเล่มนี้นะครับก็จะตกเป็นเป้าสายตา
the immense power of the sword enticed many more greedy pirates.
ของบรรดาโจรสลัดคน อื่นๆที่ละโมบโลภมากนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีปัญหากับบรรดาลูกเรือที่เป็นลูกน้องนะ
To avoid meaningless conflicts, my grandfather hid the magic sword.
ครับ คุณปู่ของผมก็เลยเอาดาบเล่มนั้นไปซ่อนนะครับ
โอเคค่ะ อันอันนั่นหมดนะคะ ถามนะคะว่าไอ้บรรดาสัตว์ในตำนานนะมีอยู่จริงเหรอคะ เอาเป็นว่าขอขอไม่ออกความเห็นแล้วกันค่ะเดี๋ยวยาวค่ะ
These incredibly thrilling adventures are romances that could only be told by pirates.
ก็เรื่องราวแบบนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องราวที่อาจจะเป็นการคุยโวของบรรดาพวกโจรสลัดก็ได้นะครับ เอาเป็นว่ามันก็คือเรื่องราวเรื่องเล่าหนึ่งนะครับ
โอ้อะไรกันล่ะเนี่ยเนี่ยมันสุดยอดไปเลยไม่ใช่เรื่องไงนั่นน่ะ
Holy moly, that's just insane!
แต่ว่า
A gang of treasure hoarders has been very active lately, and many ruins have had their relics stolen by them.
ผมต้องรีบค้นหาก่อนนะ สิครับเพราะว่า มันมีกลุ่มคนที่ตั้ง ตัวเองว่า Treasure Hoarder นะครับผม พวกนี้จะคอยไปค้นหาสมบัติตามแหล่งโบราณสถานต่างๆนะครับ ถ้าหากว่าเขาไปค้นหา
I'm afraid that they will soon discover the Arcadian ruins,
ที่อาคาเดีย รูนได้สำเร็จเนี่ย ดาบของปู่ผมก็ต้องหายไป
and the magic sword will be lost.
จะให้ดาบไป อยู่ในมือของ
We won't let it fall into the wrong hands.
คนชั่วไม่ได้ เราจะ ต้องไปช่วยกัน
We must get the sword before them.
หานะ ไปมอน ครั้งนี้นะอย่าลืมบุญ
Just rest assured that we are here to help.
คุณซะละไปมอนกับอาซุสาน่ะเป็นคนมาช่วยนะ
Wow.
โอ้ ดีเลยครับ
Great.
แต่อย่าบอกใครนะครับเหยียบไว้เลยนะครับ
Please keep it a secret. I'll wait for your good news.
แล้วก็ผมจะรอฟังข่าวดีครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่ไม่จะไปหาช่วยเหรอคะ
Hey, so what you think?
อ่ะอาซุสะ
Isn't it exciting?
ไม่สนใจเหรอ
We're talking about a super duper powerful sword!
ดาบในตำนานเลยนะ ดาบในตำนานเลยนะ เป็นเรื่องจริงเหรอ กับจริงเหรอ จริงๆเหรอ มีตัวเลือกที่สามไหมคะ จริงใช่ไหม เป็นเรื่องจริงใช่ไหม เป็นเรื่องจริงใช่ไหมเอาแรกก็พอค่ะ งั้นเราไปหาข้อมูล
Well,
กันใน Adventure Guild กัน
let's go to the Adventurers Guild and see if we can find out more.
เลยดีกว่า เผื่อจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม บรรดานักผจญภัย
The adventurers should know more about the ruins, right?
น่ะก็ ต้องมีข้อมูลของ rune ต่างๆอยู่ใช่ไหมล่ะ ก็ด้วยความที่เรายังเลเวล Adventure ไม่ถึงเลเวลสิบนะคะ เลยต้องมาทำงานพิเศษช่วยคายะนี่แหละค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ
Hey, kiddo!
ว่าไงยินดีต้อนรับสู่
Welcome to the Adventurers Guild.
Adventure Guild
เรากำลังค้นหาเออ
Hmm.
เรามาที่ นี่อ่ะเราไม่ได้ค้นหา
We're not here for something that boring.
อะไรน่าเบื่อนะ
We're looking for a sword that fell from Celestia.
เราอยากได้ข้อมูลของดาบที่ได้มาจากการสู้ กับเซเลสซาน่ะ
One that can kill eight-headed banshees and silver-haired hydras.
และมันเป็นดาบที่สามารถฆ่า เบนชีได้ แล้วก็ฆ่าบรรดาพวกไฮดราอะไรนั่นได้น่ะ
It's super mega
มันสุดยอดไปเลยล่ะ
uber powerful.
เธอ เธอเพิ่งเล่าทุกอย่างไปหมดนะนั่นน่ะ
It's fine as long as Paimon doesn't tell them the treasure's location.
<laughs> สบายนะ ตราบใดที่ไพมอนไม่ได้บอกซะหน่อยว่ามันอยู่ที่ไหนน่ะ <laughs> เขารู้หมดแล้วค่ะ เขารู้หมดแล้วค่ะ ค่ะแล้ว
So, Cyrus, do you know where the Lost Arcadian ruins are supposed to be?
คุณไซรัสคะพอจะบอกได้ ไหมคะว่า โบราณสถานอาคาเดียเนี่ยอยู่ที่ไหนคะ
ฮ่อ
Arcadian ruins.
โบราณสถานอาคาเดียน เหรอ
Never heard of them.
ไม่เห็นเคยได้ยินชื่ออะไรอย่างนั้นมาก่อนเลยอ่ะ ขอบคุณสำหรับ
Thanks for your intel anyway.
ข้อมูลนะว่ามันมี ของดีอยู่ข้างในนั้นน่ะนะ
If you do find these ruins,
ถ้าหากว่า ฉันเจอมันแล้วก็หวังว่าฉันคงจะได้เจอก่อนพวกเธอนะ
I'd love to see them.
<laughs>
เอ๊ะเดี๋ยว
Uh,
เอ๊ะข้อมูล
my
อะไรคือข้อมูลคะ
intel?
เรียบร้อยค่ะ นั่นไงคะ คนน่าสงสัยค่ะ จบค่ะ จบเลยค่ะ <laughs> ไพมอนค่ะ สุดท้ายก็ ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรไม่ใช่เหรอ
Still no clues.
ไปกันเถอะ
Well, it's not like it's gonna be easy. Come on, it's the hiding place of the super amazing sword.
มันอาจจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ก็ได้ งั้นหาเองกันเถอะ
Anyway,
ยังไงก็แล้ว แต่กลับไปคุยกับคายะก่อนดีกว่าค่ะโอ้ยตายแล้วค่ะไพมอนคะ
we should go meet up with Kaeya first.
อันนี้ <laughs> อันนี้แอสุสาไม่เกี่ยวนะคะ น้ำก็ไม่เกี่ยวด้วยค่ะ คายะค่ะ คายะค่ะ ความแตกแล้วค่ะ พี่คะ
อ่ะกลับมาแล้ว
Oh, you're back.
เธอมีข่าวอะไรบ้างไหม
Do you have news for me?
Listen, we asked around the Adventurers Guild and found,
ก็ เราไปถามคน ของ Adventure Guild มาหลายคนนะ
well,
แล้วเราก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรกลับมาเลย
nothing.
<laughs> That much is expected.
แหมไม่น่าแปลกใจเลยนะ
อะไรกันล่ะคะ
Why is that?
ก็ นะ
Oh, I only mean that
คิดเหรอว่า การจะได้อะไรมา
what's the fun in finding it without the hard work?
ง่ายๆโดยที่เรา ไม่เหนื่อยฟรีเนี่ยมันมีที่ไหนล่ะ เอาเป็นว่าฝ่ายผม
However,
เองอ่ะผมไปเจอข้อมูลมาแล้วล่ะครับ
I do have some clues.
ผมไปควานหาในตลาด
I sent someone to collate black market intel.
มืดจนในที่สุดผมก็ได้ไปเจอกับ คนที่พอจะรู้จักกับ
It seems that someone does know about the Arcadian ruins.
อาคาเดียนรูนอยู่ครับ
เหรอคะคนไหนอะ
Really? Where's the guy?
ก็ ก็แบบว่า
Now, now, as per the black market's rules, they will send someone to meet us to prevent leaks.
มันเป็นกฎของสมาคม ตลาดมืดนะครับ เขาจะส่งคนมาเจอเหมือนกับเป็นคนกลาง เพราะงั้นนะผมไม่มีทางรู้หรอกครับว่าใครกันแน่ที่เป็นคนที่ถือข้อมูลตัวนี้เอาไว้
We will be meeting the informant at the Whispering Woods.
เราจะต้องไปพบกับเขาอยู่ ที่ Whispering Wood ครับ
แล้วจะรออะไรกันอยู่ล่ะ
Then what are we waiting here for?
อันแรกนะคะก็คือประมาณว่าเราจะแอบไปดักก่อนละค่ะ แล้วก็เหมือนกับผู้ท้าทายคายะไว้ค่ะ ส่วนอันที่สองค่ะ เราอาสาจะไปเองค่ะ ตัวเลือกก็ไม่ต่างกันเลยนะคะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณมากเลยนะ
You have my thanks.
เราแน่นอนระวังตัวด้วยนะ
Of course, you'll be compensated for your troubles.
คำเตือนจากอัศวินของเธอ
By the Knights.
แหม
Ooh, no problemo!
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็คือคายะไม่ได้ไปเองนะคะ แต่เราก็สามารถเล่นเป็นคายะเพื่อจะไปได้ละค่ะ มีคนมาค่ะ
<gasps> Look! Oh,
อาสุสาดูสิ เขาเธออยู่ในอันตรายอ่ะ
she's in trouble!
Freeze!
เรียบร้อยแล้วค่ะ จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับขึ้นด้วย
Why is this happening to me?
ลุงนี้ไม่ น่าช่วยหมอนั่น
I shouldn't have helped him.
เลย โอ้โห ทำไมเสียงแก่จังเลยอะคะ หมายถึงใครเหรอคะ
Him who?
ขอบคุณ ที่ช่วยเหลือฉันนะ
Thanks so much for saving me.
เธอน่ะ ไม่น่าจะใช่พวกของอัศวินฟาวเนียสกายใช่
You're far more reliable than those Favonius guys.
ไหม
It's nothing. She's a traveler.
เราไม่ใช่พวกเจ้าหน้าที่หรอก นะ
She has to deal with stuff like this all the time.
พวก เราอะเป็นแค่นักเดินทาง นักเดินทางอย่างนั้นเหรอ
Traveler,
อ๋อฉันเคย
I've heard stories about you.
ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเธอนะ แต่ฉันก็
I didn't think I'd be saved by the one I'm here to meet.
ไว้ใจเธอไม่ได้หรอกนะ เนี่ย
Oh,
อ๋อ นี่แปลว่า เธอคือ
so you're the...
<laughs>
I didn't know how I could pay you back initially,
คือฉันใน ตอนนี้ยังตอบแทนเธอไม่ได้หรอกนะ
but now I think I'll just give you the intel for free.
เอาเป็น ว่าเอาข้อมูลของฉันไปละกันนะ
People in our circle know how important the network is.
ผู้คนที่ อยู่ในวงการของ พวกฉันเนี่ย อ่า ให้ความสำคัญกับพวกนี้มากเลยนะ ดีจังเล
Lucky?
ย
But
แต่มัน ก็เป็นโชคดีของคายะ
it's lucky for Kaeya, isn't it?
หรือเปล่าล่ะเนี่ยเขาจ่ายเงินไปก่อนไม่ใช่เหรอ
He's supposed to pay for the intel.
เอาเป็นว่าฟังนะเกี่ยวกับ
Listen well, then. The intel on the Arcadian ruins.
ข้อมูลของอาคาเดียนรูน่ะ
Three six-armed giants reside in the city in the lake. Two guard the statue, one, the treasure.
อ่า ตรงคำว่า three six arm เนี่ยไม่มั่นใจนะคะว่าต้องการจะบอกว่าเป็นยักษ์สามตัวที่มีหกแขน หรือว่าต้องการจะบอกว่ามียักษ์ติดอาวุธหกตัวนะคะ ที่ประจำอยู่ทั้งสามมุมหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าเอาตามนั้นไปเลยแล้วกันนะคะว่าก็คือจะมีรูปปั้นยักษ์อยู่ในอ่าเมืองแห่งทะเลสาบ แล้วก็มียามสองตัวยืนเฝ้า มีหนึ่งตัวอยู่ที่ห้องขุมทรัพย์ค่ะอ่า
Right. Uh,
เดี๋ยวนะคะแค่นี้เองเหรอคะ
wait, is that it?
There's also this map that came with it.
คือ ไม่ใช่มีแค่นี้ค่ะ มีแผนที่ด้วยค่ะ เอ อมันมีกากบาทอยู่ในแผนที่หรือเปล่าคะ
This be the experts the spot?
แบบนี้ก็ไม่ต่าง
So the clue is more like a riddle.
อะไรกับว่าเราก็ต้องไปงมเข็มในมหาสมุทรใหม่อีกรอบหนึ่งสิ
Well,
<laughs> เอาล่ะ
should be a piece of cake for you, right?
เอาล่ะไพมอนคิดว่าอา สุสะน่าจะทำเองคนเดียวได้นะ
Paimon will leave you to it then.
<laughs> นั่นสินะ ฉันเองก็หวังอย่างนั้นเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอาสุ
Well, if you can't solve it, we can ask Kaeya.
สะรู้แล้วนะ มาบอกกับ ฉันแล้วก็ไปบอกกับคายะกันนะ
He seems like a nerd too.
เราจะได้รู้กันเลยว่าต้องไปหากันที่ไหน ขอบคุณนะไวเลอร์
Thanks, Vile. Three six-armed giants reside in the city in the lake. Two guard the statue, one the treasure.
ค่ะ ตามนั้นค่ะ
What does that mean?
มันแปลว่าอะไรนะ นี่บางที
If you don't want to ask Kaeya, you'd better figure it out.
ถามคายะน่าจะได้ คำตอบที่เร็วกว่านะ ค่ะสำหรับใน episode นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใน episode ต่อไปนะคะว่าการผจญภัยของพี่คายะเนี่ย แล้วก็อาสุสะนะคะ จะได้ไปเจอกับอะไรอีกนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะอ่ะบิดขี้เกียจให้หายเมื่อยก่อนเลยค่ะอาสุสะค่ะ สวัสดีนะคะ
Windblade.